สบายดีสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องอากาศดีดีฝนตกมื้อนี้น้องโพสีก็เลยบ่ได้ไปขายกล้วย มื้อนี้เฮาสิพาไปหาเจนิดหน่อย เฮามาลุ้นนำกันเลยว่าเพิ่นสิเปิดร้านบ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ น้องโพสีสิออกไปหาเจนิดหน่อย ไปกันเลย เฮาถึงร้านเจนิดหน่อยแล้ว ปรากฏว่ามื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้ขายเครื่องเนาะเพราะว่าฝนตก <laughs> บ่ได้ขายเครื่องคือกันพี่น้อง ฝนตก เจนิดหน่อยไปไสอยู่หม่องเก่าพี่น้อง อยู่ห้านของเอื้อยเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้มีเค้กเข้าใหม่เด้อพี่น้องป๊าดเค้กงามแท้อู้ยโอ้เค้กข้าวใหม่พี่น้อง มีแต่อันงามๆโอ้ยเค้กมีแต่อันงามๆแซ่บๆพี่น้อง ผู้ใดกายไปกายมาเนาะมาซอยอุดหนุนได้เด้อ
วันนี้มันก็คือคนมือ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจนิดหน่อย <laughs> ทำไมเธอไม่เปิดร้านคะ
ฝนมันตก
นี่คือเจนิดหน่อยของเราจ้า
ฝนมันตกพี่น้องเปิดร้านบ่ได้
อยากนอนเนาะอากาศแนวนี้เนาะ
แต่มันอากาศมันดี นอนดีกว่า
<laughs> น้องกุซีมานี่ประสงค์เดียวพี่น้องบ่มีหยังหลาย เราจะให้เจนิดหน่อยทำชาเขียวให้เราเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นร้านสาวแล้วพี่น้องเมื่อวานก็ได้อันนั้นให้เบิ่งเลย
ยังมาแล้วอยู่ฮัลโหล
โอเคซีพันแหละฮะ
ว่ามันกระตกคือเก่าเลยมันเช้า
อืม มาแล้วพี่น้องในขณะนี้ของโปรดของน้องโบซีกำลังจะมา ใส่เสื้อตัวนี้แล้วตุยตุยมีจ้าขอบคุณค่ะ
เอาไป ให้พิเศษวันนี้วันหยุด
ว้าวให้พิเศษวันหยุด วันหยุดสุดสัปดาห์ได้พี่น้องมื้อนี้
บริสุทธิ์เหล่าส้นเบียร์ดอก
ชน <laughs>
ชนชาเขียวพี่น้อง
ของโปรดเนาะพี่น้อง
หลายแค่หนึ่งทีไปเอามันก่อนไปตู้ใหม่ทำแข็งทุบเอาตึกมันเป็นก้อนใหญ่
อืม
ให้พิเศษมาเนี่ย
แซ่บแซ่บพี่น้องชาเขียวหั่นเจนิดหน่อยค่ะ
คือเรียนแท้ หลอกลวงผู้บริโภคไง
น้องโพสีเป็นคนที่แบบบ่กินชาเขียวแบบ
เอา
อ่า
หลอกลวงผู้บริโภคไง
พวกนี้ซาบ่อิหยังบ่ชาตังยงน้องโพสีบ่กินเลยเนาะเพราะว่า
ทุกๆฟิลเตอร์เลยบ่ได้ส่ง
เฮาก็สิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเฮาจะมาจ่าย เงินค่าชาเขียวเจนิดหน่อยเนาะ
สามหมื่น
สามหมื่นพี่น้องเพราะว่าติดหนี้เพิ่นไว้เนาะ
จ่ายมาเลยค่ะ
อ่ะเมื่อวานหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นสามหมื่น
โอเค
สามหมื่นกีบพี่น้อง
สามหมื่นค่ะพี่น้องติดหนี้
มันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ฮะ สามหมื่นกีบหกสิบบาทเอง
หกสิบบาท
คันนั้นสมัยตะกี้สมัยตะกี้กะ เออสี่สิบ
ยี่สิบบาท
หกเอสี่สิบหกสิบแปดสิบ
ร้อยร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่ ถ้าเป็นสมัยก่อนกะร้อยยี่
ร้อยยี่เนาะพี่น้อง
แต่ว่าช่วงนี้เงินอยากเฟ้อหน่อยหนึ่งกะ หกสิบบาทเองพี่น้อง อิ่มจุกๆเลยกินน้ำ
กินจุกๆเลย
แก้วบักไงหนึ่ง
แก้วใหญ่พี่น้องน้องพุซีกันเรือ
<laughs> ยี่แก้วยี่สิบบาท
เรื่องเงินสำนีเนาะ
บักไง
งานไม่ทำกินอย่างเดียว
ไปเอาเป๊ปซี่มาให้เพิ่นอีกก่อนพี่น้องเพิ่นกินเบิ้ลอีกแล้วเพิ่นฮะ
เบิ้ล ชอบอะไรที่เบิ้ลเบิ้ลอ่ะรอบเดียวมันไม่พอดอก
หนาว กำลังเสียบรับเธอกิน มันกินข้าวอิ่มกินข้าวเหนียวแล้วมันอยากนอนเลยเนาะเอากินดี ขี้ข้าอ่านกินข้าวเหนียว
อยู่เมืองไทยฝนตกบ่พี่น้องแต่อยู่อ่า เซโนนี่ฝนตกได้เมื่อวานฝนก็ตกเนาะแต่ในมื้อนี้ก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยแหละ
ตก สองสามมื้อเรียงกันเลยอยู่ลาวเฮาเชโน
อืม แม่น ฝนตกพี่น้อง
ช่วงนี้ มันเป็นพายุเข้าบ่หรือแนวใดอันนี้อัน
ช่วงนี้ ช่วงนี้หน้าฝน
ขาดตัวละแสนครูอาจารย์ไปเลยไปใส่หมวกกันน็อกไป
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะพี่น้องกะ
ก็ว่าถามมาถามพ่อเจ้าว่าพ่อเจ้าซื้ออะไรในใส่
อย่าลืมเบิ่งแยงสุขภาพเด้
ผัวเราเห็ดอันผัวเราเห็ด
อน้องผู้ซีเป็นห่วงได
ผัวเราเห็ดหยังก็ ผัวเราเห็ดอันพวกประตูอย่าง
หาก็เรียนนำเลาปีนี้แหละ แต่กี้เคยเรียนนำเลาตอน
เราสอนปห้าบ่
ม.หนึ่ง เออแต่กี้เรียน
ของแซ่บพี่น้องของโปรดน้องผู้ซีเอง
แค่รู้เดียวบ่อ่าน
อืม
แค่รู้เดียวบ่อ่าน
มีคนเม่นบอกว่าเจนิดหน่อยนี่สิแซงน้องโพซีแล้วได้เพิ่นวะ
แซงแล้วไหนตุ้ยฮะ
<laughs>
แซงตั้งนานแล้ว
แซงตั้งนานแล้วความสวยความสวย
เรื่องตุ้ยใด
ความสวย
เรื่องอ้วนใดแซงตั้งนานแล้วค่ะเรื่องอ้วนน่ะ ถ้าเรื่องสวยก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ
เอ๊ะ ช่วงนี้น้องโพสีเปิดซ่องใหม่เนาะอาจก็สิเห็นพวกเราสองคนดุแน่เนาะพี่น้องเพราะว่า เราอยู่ใกล้กันเนี่ยแบบขายเครื่องนำกันอิหยังประมาณนี้ แต่ถ้าน้องซ่องของน้องโพสีนี่ไปได้ดีไปได้ดังอิหยังประมาณนี้เฮาก็สิอันนั้นให้เจนิดหน่อยเพิ่นเปิดซ่องเพิ่นเองเนาะเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังแบบยุ่งๆแน่พี่น้องก็เลยบ่ได้เปิดซ่องเนาะ
พี่น้องก็กด
อ่ะ
เข้ามาเบิ่งมาชมแหน่เด้อ
ผู้ใดอัน
กดไลก์กดหยังแหน่ให้แหน่เด้อ
มัก แม่ผู้ใดมักหรือชอบอันเจนิดหน่อยก็เข้ามาเบิ่งซ่องน้องโพสีได้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยู่นำเฮานี่แหละเพราะว่า
อยู่นำกันตลอดเพราะว่า
อยู่นำกันตลอด
ขายน้ำขายกล้วยนำกันนี่แหละ ข้างกันอยู่นำกันคุมื้อ
อยู่ข้างๆกัน
ยังบ่ทันได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆพี่น้องมีแต่ยังคอนเทนต์
วนเวียนอยู่กับห้านเฮาเนาะ
ฮ้านวนเวียนอยู่ฮ้านกล้วยฮ้านหยัง ว่างๆสิพากันไปหาเลาะถ่ายคอนเทนต์ธรรมชาติทางนอกให้เบิ่ง
แม่น หวังว่าเฮาอาจสิไปถ่ายคลิปบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
ไปหา ลางเทื่อก็สิไปถ่ายแถวริมโขง
เอ่อ
สะหวันนะเขตมุกดาหารพี่น้อง
นี่โปรแกรม
ไทยลาว
โปรแกรมของน้องโพสีกับเจนนิดหน่อยเนาะแต่ว่า มื้อใดอ่ะบ่ฮู้ <laughs> แต่ก็มาว่าไว้ก่อนเนาะพี่น้องเผื่อได้มีโอกาสได้ไปว่าซั่นซะ
<laughs> เมื่อเมื่อที่มีงบซื้อน้ำมันรถพี่น้อง
<laughs> เจนนิดหน่อยเพิ่นว่าหางบน้ำมันก่อนพี่น้อง คันมีน้ำมันก็สิไปเพิ่นว่าได
<laughs> หางบซื้อน้ำมันรถน้ำมันลาแล้วก็ ผู้เบียร์ผู้ละจักผู้ละกระป๋อง
โอ้แนวนั้นได้เจนนิดหน่อยมันคิด
<laughs> นั่งชมวิวฝั่งโขง ไอ้มุกดาหารสะหวันนะเขตไทยลาว
นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งผู้บ่าวฝั่งไทยเนาะ
แนมเบิ่งผู้บ่าวฝั่งไทยฝั่งนั้นสิแนมเห็นอยู่บ่ล่ะ
<laughs>
เห็นอันบ่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ได้เนาะ
เอ
หลังคาผู้บ่าวฝั่งไทย
พูดแล้วเจนนิดหน่อยฮะบ่ธรรมดาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่มีหยังหลายเฮาก็วนเวียนอยู่แต่กะห้านของเฮานี่แหละพี่น้อง ฝากให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องโพสีและก็เจนิดหน่อยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้น้องโพสีเนาะช่อง ลูกสาวหล่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องบ๊ายบายสบายดี